ครับ สวัสดีครับ พี่น้องมิตรสหายสายเขียว หัวใจเดียวกันทุกท่านสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ช่องรายการคนกับป่า เอาพบพาพี่น้องคือเก่าครับ คือเก่าคือหลังเช่นเก่าเหมือนเดิม กับรายการคนกับป่ามื้อนี้นะครับก็จะมี ความคิดนะครับ อยากถ่ายทำคลิปวิดีโอสั้นๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ในเรื่องการขายก๊าซคาร์บอนเครดิตนะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังมาแรงนะครับ แต่ผมก็ติดตามเรื่องนี้มาหลายคลิปแล้วนะครับ อยู่ในกลุ่ม ธนาคารต้นไม้ ของจังหวัดศรีสะเกษนำนะครับ เป็นกลุ่มธนาคารต้นไม้ที่ตั้งเริ่มต้น นะครับ เมื่อ 2-3 ปีก่อนนะครับ แต่ว่ากลุ่มผมก็ อยู่ในกลุ่มรุ่นที่ว่ารุ่นที่2นะครับเนาะรุ่นแรกก็เป็นของ สวนป่าพี่คันชิตเทศขันนะครับ ที่เคยไปอบรมและที่เคยถ่ายทำให้พี่น้องได้ รับชมรับฟังกันมาหลายๆคลิปนะครับ คลิปนี้ผมมามีประเด็นเรื่องการ ซื้อขายก๊าซคาร์บอนเครดิตนะครับ หรือว่าซื้อขายคาร์บอนเครดิต ที่ว่าทางธกส.เพิ่นมาให้ความรู้แล้วก็ เขาอบรมสนทนากันนะครับ ปัญหาว่าเกิดจากหยังแล้วก็มีการซื้อขายแบบใดแน่นะครับ มื้อนี้ก็มีประเด็นแตกออกมานะครับ ก็คือ โอ้ เสียงรถหวอก็ดัง นะครับ ก็เพิ่นมีอุบัติเหตุอย่างสักอย่างนึงนะครับ อยู่ติดถนนย่อมมีเสียง รถหวอรถนั่นรถนี่นะครับบีบแตรปิ๊กปิ๊กปักเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับเนาะ ครับเพราะว่าเมื่อวานก่อนรถชนกันแถวๆนี้นะครับว่ามื้อนี้ก็คงสิมีอีกนะครับ ติดถนนดำนะครับ ก็เลยต้องมีเสียงรบกวนเนี่ย เอาครับมาเข้าเรื่องนะครับ คือ เรื่องประเด็นที่เว้ามื้อนี้ก็คือเรื่อง เป็นหยังจังแต่ก่อนนะครับ มีข้อ ที่ว่าบอกให้ พี่น้องประชาชนนะครับพี่น้องมีสายเขียวมาเฮานับ ต้นไม้นะครับ58ชนิด แล้วก็รวมมีต้นไผ่นำนะครับ ตอนนี้ก็เลยการนับต้นไผ่มาหลายคนนะครับ เป็นก้อนับเป็นก้อนะครับ แต่พอมาประชุมเมื่อวันที่14ที่ผ่านมานี่นะครับเนาะก็เลยได้เกิด คือการเปลี่ยนแปลงนะครับการเปลี่ยนแปลงก็คือถึงว่าทางธกส.มันก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแปลงจากไม้ไผ่จากกอไผ่นะครับ บ่เอานะครับบ่เอาเข้าร่วมโครงการซื้อขายคาร์บอนเครดิตนะครับ แต่ว่า คือเปลี่ยนให้เป็นต้นมะพร้าวครับผม ต้นมะพร้าวที่ปลูกมาได้ประมาณปีหนึ่งนะครับขึ้นไป สิสามารถ เข้าร่วมโครงการคาร์บอนเครดิตได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นต้นมะพร้าวที่อยู่ในสวนป่าไม้นั่นครับป่าไม้เศรษฐกิจหรือว่าป่าไม้พวกยางนาพวกไม้พยุงยางนั่นนะครับเนาะคือข้างหลังผมนะครับนี่ปลูกไว้ ข้างหลังที่ต้นนี้นะครับนอน เป็นต้นยางนานะครับปลูกหลัง จากต้นมะพร้าวได้2 ปีนะครับปลูกยางนาไว้ สอนเลยนะครับสอนกันเลย กะคันว่าสินับเป็นต้นบักพร้าวเลยกะบ่ได้นะครับเพอสวนบักพร้าวหลายแห่งนะครับ เพิ่นก็เลยว่าแยกออกไปว่าถ้าเป็นต้นบักพร้าว ให้เป็นปลูกรวมปลูกแซมกันในสวนป่านำนะครับเนาะ ให้สวนป่าหลายกว่าต้นบักพร้าวนะครับบ่แม่นบักพร้าวหลายกว่า ไม้ป่านะครับ เพราะว่าการปลูกบักพร้าวเป็นสวนนี่ก็เพิ่นก็สิมีโครงการลงมาอีกคือเป็นพืชไม้ผลนะครับโครงการ ต่อไปนะครับบ่ฮู้ว่าสิคลอดมาตอนไหนนะครับก็คือเป็นพวกบักม่วงบักมี่บักพร้าวบักนาวบัก เวอร์บักส้มโอ อย่างใดอย่างนะครับชมพู่พวกนี้นะครับหรือทุเรียนแม้กระทั่งเงาะพวกนี้นะครับ อาจจะเป็น พืชในการพืชสวนในการขายคาร์บอนเครดิตนะครับมีโครงการมานะครับแต่ ก็ละภาคส่วนนะครับตอนนี้ผมสิเว้าเรื่องส่วน ภาคป่าไม้นะครับภาคป่าไม้ ก็คือ เป็นพวกไม้เศรษฐกิจนะครับปลูกไว้ หลายๆต้นนะครับหลายต้นหลายให้หลายกว่าต้นบักพร้าวนะครับเพราะต้นพร้าวนี่ให้น้อยกว่า อยู่ในแป้งของผมนี่2 ไร่ครึ่งนะครับก็ว่าสิมานับมื้อนี้มันครับนับเมืองต้นไม้นำแล้วก็เลยพี่ พอคิดอยากคุยกับพี่น้องนะครับก็เลยว่าสิมานับเมืองว่ามันได้จักต้น นะครับไม้ป่าได้จักต้นนะครับบักพร้าวได้จักต้นสิร่วมกันนะครับ ร่วมกันแล้วก็เพื่อส่งแล้วก็เพื่อ ซื้อจัดซื้อลวดจัดซื้อ กิ๊บ ซื้อแนวตอกมาตอกเป็นเลขไม้เลขนะครับไว้ละของมัดไว้กับต้นไม้แต่ละต้นนะครับว่ามีจำนวนจักต้นจักต้นนะครับ ผมก็เลยได้สิมานับให้พี่น้องเบิ่งนำครับมื้อนี้ว่าเขานับกันอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็คือ สิพาพี่น้องนับนะครับว่าต้นพร้าวผมมีจักต้น มันเหมาะสมหรือเขาสิให้ผ่านบ่นะครับก็ต้นไม้ป่าผมก็ปลูกแซมกับบักพร้าวนะครับบักพร้าวก็เริ่มได้กินหน่วยแล้วครับเริ่มเป็นหน่วยเพิ่งปีนี้นะครับปีเป็นหน่วย ต้นไม้ก็อายุประมาณอยู่นี่ก็ปลูกไล่เลี่ยงเลยครับ อายุปีหนึ่งฮอด5 ปีครับต้นไม้ปลูกเรื่อยๆบ่เคยจบนะครับต้นใดตายผมก็ปลูกซ่อมไปเรื่อยนะครับ ต้นพร้าวตายผมก็ปลูกต้นไม้ป่าใส่เลยนะครับบ่ต้องสนใจ เพราะว่าบักพร้าวมาปลูกไว้หลายมันก็ให้เป็นพืชเศรษฐกิจการค้าขายก็ดีนะครับ แล้วก็แต่ว่าผมบ่ได้เฮ็ดเพื่อค้าขายนะครับผมเฮ็ดเพื่ออยู่มีอยู่มีกินนะครับมันเหลือยังขาย ในสวน2 ไร่ครึ่งนะครับสวนวสันต์ดาวเทียมเองนะครับมื้อนี้ครับเดี๋ยว ผมสิคุยให้ฟังหลายๆเรื่องนะครับหลายเรื่องหลายอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงจาก ต้นไม้แต่ละชนิดนะครับรู้สึกว่าจะมีมา เอาไม้ไผ่ออกมีต้นพร้าวมาเสริมกับต้นต้านนะครับต้นต้านก็ได้นะครับนับเป็นต้นคือกัน อายุ1 ปีหรือ2 ปีขึ้นนะครับต้นต้านจะเห็นเงาเห็นต้นมันบ่ ก็ประมาณนั้นนะครับอายุปีหนึ่งขึ้นครับปลูกให้เห็นใบเห็นหยังปักหลักไว้นะครับเห็น กับต้นต้านนี่บ่ค่อยมีนิยมปลูกบ่ได้นะครับเนาะแต่ว่าต้นพร้าวนี่ปลูกแซมกับป่าไม้ได้นะครับก็มีการนับเป็นต้นพร้าวได้นะครับแต่ว่าเป็นสวนนั่นอีกเรื่องนึงนะครับ เป็นสวนนี่ต้องรอ นโยบาย ลงมาอีกรุ่นอีกแบบนึงนะครับเป็นส่วนภาคเกษตรนะครับส่วนนั้น ครับเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งนะครับเนาะว่า มันเป็นจังไดต้นมะพร้าวบางหมาก ในนี่ บางหมากบ่ได้นะครับลืมไปบางหมากนี่บ่ได้นะบอกพี่น้องว่าบางหมากต้นหมากบ่ได้นะครับเพิ่นบ่ให้ เป็นการเข้าร่วมโครงการได้นะครับ ก็มีต้นพร้าวต้นต้านนะครับที่เข้ามามีต้นไม้ ป่าทุกชนิดนะครับไม้ป่าหลายๆอย่างนะครับที่ เดี๋ยวผมพาย่างมือเนาะครับเนาะว่าต้นใดใส่ได้แน่ต้นใดใส่ในโครงการได้แน่นะครับผม ครับนี่ก็คือต้นไม้ป่าที่ผมปลูกแซมกับต้นมะพร้าวนะครับเนาะ อาจจะปลูกติดต้นพร้าวเลยนะครับต้นทีเลย ห่างกันยังหลายกับ80 เซนนะครับต้นนี้จากต้นยางนาต้นนี้นะครับไปหาต้นพร้าวกับเมตรหนึ่งนะครับ มะพร้าวกำลังออกแซงนะครับแต่ก็บ่ทันติดนะครับต้นนี้ยังบ่ทันติด นี่ครับคือต้นยางนานะครับเนาะ ยางนากับปลูกแซมกันเลยครับ ยางนาปลูกที่หลัง2 ปีนะครับมะพร้าวก่อนพร้าวมา2 ปีแล้วยางนาลงมานะครับลงมาตอนนี้เขาปีที่ ยางนาเขาปีที่4นะครับแต่บักพร้าวนี่เขาปีที่5กว่าๆนะครับ ยางนาปี2 ปีกว่านะครับแต่ว่า บักพร้าวนี่4 ปี4 ปีเต็มเลยครับเพราะว่าผมปลูกหลังจากที่ ด้านข้างหน้าขึ้นมานะครับเนาะ ก็เป็นต้นไม้ป่าที่อยู่ในรวมกับ <coughs> บักพร้าวนะครับบักพร้าวเป็นพืชเศรษฐกิจนำเป็นพืช สายคาร์บอนเครดิตในน้ำนะครับ นี่ครับต้นขนาดนี้ก็นับได้เลยนะครับพอมันหลอดนะครับต้นนี้ก็ประมาณ 7-8 เดือนนะครับ มันหลอดแล้วนับได้นะครับเพราะอนาคตข้างหน้าเราต้องรักษาดูแลอยู่แล้วนะครับ ถัดไปเนี่ยเป็นต้นหว้านะครับต้นหว้านี่ก็ได้นะครับแต่เราบ่ตัดทิ้งครับอยู่ใน คันเทนานะครับในคันเทนา เกิดเองก็นับได้นะครับนับได้ต้นหว้าต้นสะแบงต้นดูที่ปลูกไว้ในข้างๆนี่ครับ ต้นหว้านี่ก็ได้นะครับแต่ว่าอย่าไปตัดนะครับอย่าตัดออกให้เป็นห่มเป็นเงาเป็น เอาใบใหม่เป็นปุ๋ยต่อนะครับ ครับมันก็เป็นรูปแบบที่ดีนะครับเนาะ แบบที่ดีในการ โครงการซื้อขายคาร์บอนเครดิตกันนะครับ ผมจะปลูกที่นะครับนี่ปลูกที่ต้นไม้ก็ต้นพร้าวนี่ครับ แล้วก็ต้นยางนาต้นมะขามหวานนะครับมะขามหวานตัวนี้ก็บ่ใหญ่นะครับ4 ปีก็ได้ซ้ำนี่ ถ้าเกิดยางนาเลยไปจะหน่อยนึงมะขามหวานก็จะได้แสงนะครับเนาะ ก็เป็นการปลูกเพื่อไว้นะครับเพื่อไว้ นี่ครับ มะพร้าวที่ว่าออกลูกออกแก่นปีนี้นะครับเนาะ บ่ดกนะครับบ่ดกเพราะมันบังแสงกันแน่แต่ว่าก็พอสิได้กินนะครับเนาะเพิ่งติดแน่บ่ติดแน่นะครับนี่ ฝั่งนี้ติดอยู่ลูกนึง ฝั่งนี้สิติดหรือบ่นะครับหล่นเบิดล่ะ ก็ทดลองทดสอบกันไปเลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมบ่มีหม่องปลูกครับบ่มีหม่องปลูกก็เลยต้องปลูกแบบนี้ ก็พอได้เก็บกินอยู่นะครับเนาะ นี่ครับก็ติดแน่โลนแน่นะครับบักพร้าว แต่ก็ยังดีก็ได้ขายคาร์บอนนะครับน้ำเพิ่นแน่นะครับ หล่นออกแกบอกเลยนะครับ ฝั่งนี้จับอยู่2หน่วยครับ3หน่วย ก็เอานะครับเนาะพอได้กินได้อยากน้ำเพิ่น บักซีดานี่บ่นับเด้อครับเด้อบักซีดาบักม่วง บ่นับนะครับนี่บักพร้าวอีกต้นหนึ่ง ที่ปลูกไว้นะครับก็นับเป็นการซื้อขายคาร์บอนเครดิตได้คือกันนะครับ เพิ่นก็ให้ต้นละ 9.5 คือเก่านะครับคือกันกับต้นไม้ป่านะครับ การปลูกแซมนะครับเนาะปลูกแซมแต่ว่าปลูกเป็นสวนบ่ฮู้นะครับบ่ทันแน่ใจว่าเขาให้ต้นละจักบาท ต่อกิโลนะครับต้น ละจักกิโลนะครับต่อต้น บักม่วงนี่บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ที่ปลูกไม้ครับรุ่นนี้ได้เลยได้หมดเลยครับ อันนี้เอิ้นต้นกระเบ้าครับต้นกระเบ้าบ้านผมเอิ้นต้นกระเบ้านะครับ ตัวนี้ก็ได้ปีกว่าแล้วครับได้ขนาดนี้แหละปลูกติดกับต้นพร้าวต้นพร้าวนี่โดนด้วงแลดเด่นงานครับ แล้วงอกอะไรเงี้ย ตายแล้วบ่ตายแล้วนะครับเนาะ ก็ฟื้นมาต้นนี้ก็นับได้ครับเพราะมันเป็นต้นอยู่เป็นเงาอยู่นะครับ นี่ครับแผ่นกล่องมาฟังนี่นะครับมีแต่ต้นไม้นะครับต้นยางนา ต้นยางนาผมสลับวางต้นพร้าวกับประมาณ ห่างยางนาห่างกันอยู่ประมาณเมตรหนึ่งนะครับเมตร 50นะครับมันประมาณนี้ เมตรหนึ่งถึงเมตร 50แล้วแต่ระยะนะครับปลูกประชิดกันเลยนี่ครับ แต่สองอย่างสองเด้งเลยครับ กำลังออกจันอยู่นะครับน้องนี่กำลังออกจันใหม่ โอ้ดวงหลายครับพี่นี่ผมตัดต้นพร้าวถิ่มไปหา6ต้นแล้วดวง เล่นงานผมครับมื้อนี้ว่าสิหาเกลือไปใส่อยู่ หายาไปขาแมงนะครับมายาหลายนะครับ โอ้ยแมงหลายนะครับ ก็เป็นปลูกผสมผสานแต่ว่าได้ผลนะครับได้ผล สิมาอีกเรื่องนึงอีกต้นนึงครับเพิ่นว่าต้นกระท้อนหรือต้นบักตองนะครับเนาะ บักตองนี่ผมว่าคันเพิ่นว่าให้ได้ผมว่าบักตองเนี่ยน่าจะเป็นบักตองบ้านนะครับ บักตองบ้านเฮานะครับเป็นบักตองกิ่งต้อนแน่นอนนะครับหรือจังไดเนาะอันนี้ก็อีกเรื่องนึงครับเดี๋ยวผมสิสอบถามทางหัวหน้าเพิ่นให้นะครับ แต่ว่ามันมีอยู่นะครับบักตองนี่ได้แต่ว่าผมก็บ่ได้นับ เพื่อกันไว้เพื่อเกิดพลาดมากอะบ่มีต้นแทนเพิ่นนะครับเนาะก็บ่ต้องนับเอาครับ ง่ายๆดี นี่ครับพร้าวกำลังออกจันทร์ก็ติดลูกแน่บ่ติดลูกแน่นะครับเรื่องธรรมดาปกติของปีแรก สวนน้อยๆครับปลูกให้เต็มพื้นที่เลยครับ เหลือไว้เฉพาะคนย่างได้ครับนี่ครับรถเข็น รถสามล้อนะครับเล้งซาเล้งได้ ผมปลูกไม้ แดงไม้สักอย่างนี้นะครับหลายต้นครับไม้ประดู่ไม้พะยุงนะครับผสมกันกับต้นมะพร้าวนี่แหละ บักม่วงป่านี่เพิ่นถามว่าได้บ่นะครับได้บ่ผมคิดว่า ผมว่าคือสิได้ครับเป็นม่วงป่าไม้ป่านะครับบ่แม่นบักม่วงบ้านปลูกนะครับน่าสิได้ ตามนี้นะครับเนาะ เพราะม่วงป่านี่ผมเคยมาเลื่อยเป็นไม้ได้นะครับ แต่ผมก็บ่นับเอานะครับเพราะว่าเป็นบักม่วงก็เลยบ่นับ นับมาแต่ต้นยางนากับต้นพะยุงครับผมต้นแถวนี้ นะครับเป็นหน่วยปีแรกเนาะครับเนาะโอ้ยแต่ละต้นลูกเดียวซ้ำหน่วยเดียวซ้ำคอรอเลย ครับนี่ก็เป็น แนวทางนะครับพี่น้องท่านใดที่สนใจเรื่องคาร์บอนเครดิตนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม นี่ครับด้วงเห็ดปราบผมแห้งครับผมเมื่อคืนผมมาได้2ตัวครับตัวนี้ มาเก็บไปขัวไปทอดเลยแหละ พอรถต้นมันเลยแหละครับผมสงสารมันมาโดนแล้วพอมันเล่นงานผมเดียวครับบ้านนี้ เอ้ย ดวงแรดครับดวงม่วงสร้างนะครับมาเล่นงาน ครับกอไผ่ยกเว้นนะครับเด้อกอไผ่บ่เอาแล้วเพิ่นบ่เอานะครับบ่มีในโครงการ นี่ครับเป็นจังซี่นะครับก็คือต้นตะเคียนต้นแดง ต้นเคียนต้นแดงนี่ปลูก หลุมเดียวกันครับเพิ่นให้นับเป็น2ต้นนะครับนับ2ต้น เพราะว่ามันคนละชนิด ครับนี่เป็นแนวทางของหูของพี่น้องนะครับผู้ใดสนใจเรื่องคาร์บอนเครดิตเนาะ อ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นอื่นๆอีกนะครับ ตอนนี้เพิ่นว่าต้น มะขามป้อมได้บ่มะขามเทศมะขามเทศครับมะขามเทศ มะขามเทศนี่ผมก็บ่ได้นับนะครับแต่เพิ่นให้หรือบ่ผมก็เพิ่นว่าเพิ่นให้อยู่แต่ผมบ่ได้นับเพราะว่าเพื่อ ผมตัด มันหกก็สิตัดเฮ็ดทานเฮ็ดหยังเนาะสิตัดแต่งกิ่ง ออกที่ก็มันใหญ่แห้งก็สิตัดต้นออกนะครับเพราะว่ามัน มีน้ำนำนะครับมีน้ำผมปลูกทดลองมือซื้อนะครับ มาต้นบักเฟืองบักเฟืองนี่ก็บ่ได้นะครับต้นบักเฟือง ต้นบักเฟืองนี่ต้นนี้ครับบักเฟืองเฟืองเปรี้ยวเฟืองสม บ่ได้นะครับมาได้ต้นจิกน้ำครับได้ ต้นจิกน้ำหรือกระโดนน้ำนะครับตัวนี้เพิ่นให้นะครับอยู่ในรวมโครงการได้นะครับ ตัวนี้ถามว่าต้นไม้เก่าที่เกิดอยู่ก่อนได้บ่ก็ได้นะครับเนาะ นี่ครับไม้เก่าเกิดเองนะครับเป็นต้นสะเดา เวลาต้นนี้ขมปิดเลยนะครับ ปลูกอัน แก้วมังกรใส่น้ำ ต้นสามช้านี่ได้บ่ได้นะครับนี่ต้นนี้ได้คือกัน สามช้านี่ต้นเดิมนะครับปลูกบ่ได้ปลูกเกิดเองนะครับเนาะ ก็นับเป็นต้นหนึ่งคือกันนะครับต้นน้อยต้นใหญ่ได้ซ้ำกันนะครับได้ 9.5 ซ้ำกันสำหรับกิโลนะครับแต่การซื้อขาย ยังไม่แน่ใจเรื่องราคานะครับผม ครับนี่ก็มาอีกต้นหนึ่งนะครับเนาะที่พี่น้อง กำลังเฮอปลูกนะครับคือต้นทุเรียนนะครับต้นทุเรียน ต้นนี้คันเพิ่นนับอยู่ในสวนป่าคันมีต้นไม้หลายกว่าเพิ่นก็ให้นับคือกันนะครับนับได้นะครับแต่มีต้น แต่ว่าคันมีทุเรียนเป็นไรเป็นไฮเลยนะครับเป็นไฮ เพื่อการแบ่งออกเป็นประเภทสวนนะครับพืชสวนนะครับบ่แม่นพืชป่า แต่คันอยู่ในป่าแบบนี้ต้นไม้หลายกว่าให้นับรวมนะครับนับรวมไปเลย ตามเพิ่น สนทนาปัญหากันนะครับมื้อนั้นได้ คุยกันกับหัวหน้าหลายๆท่านนะครับเพิ่นให้คำแนะนำมานะครับเนาะก็บอกตามนั้นเนาะ คือสิบ่ผิด ไปจากนี้นะครับผิดจังไดก็ขอ คงสิเปลี่ยนแปลงภายหลังนะครับคันแม่นคันผิด ประเภทนะครับ ขี้เหล็กนี่ได้บ่เพิ่นว่าขี้เหล็กได้นะครับขี้เหล็กเพราะว่าสิเก็บยอดหรือว่าจงไว้เหลือให้เป็น ต้นเป็นลำก็ได้นะครับได้นะครับนับต้นหนึ่งคือกันนะครับนี่ นับต้นหนึ่ง ประดู่ได้หมดครับ ต้นงิ้ว ต้นงิ้วบ่ได้นะครับ ต้นงิ้ว บักงิ้ว บักนุ่นนี่บ่ได้นะครับ เพราะว่ามันบ่มีเนื้อ บ่มี พอสิเฮ็ดไม้ได้ ไม้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานได้นะครับ แต่ว่ามันมีงิ้วหนึ่งคืองิ้วป่า งิ้วป่าอาจสิได้นะครับ แต่แถวบ้านเฮาหายากครับ ผมกำลังหาพันธุ์มาปลูกอยู่ งิ้วป่าผมเคยเลื่อยเลยครับ เม็ดไม้อย่างดีเลย ถัดมาเป็นต้นบักเดื่อนะครับ บักเดื่อต้นนี้ ต้นนี้คือต้นบักเดื่อนะครับเนาะ นี่ต้นนี้บักเดื่อป่า ก็ได้นะครับ ได้ โอ้ย ในบ้านก็แล้วงัวเข้าคอก ค่ำๆ ครับ ย่างมาทำคอนเทนต์กับพี่น้อง ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง ก็เห็นว่างัวเข้าคอก นี่ครับ บักพร้าว ต้นนี้ก็ได้นะครับ นับได้ บักขามป้อม บักขามป้อมนี่เป็นบักขามป้อมป่านะครับ เห็น ผมก็บ่ได้นับเอานะครับ เพราะว่ามันเป็นผลไม้ แต่ว่าที่จริงเพิ่นให้นับอยู่นะครับ แต่ว่าย้านผมอาจจะเกิดการตัดหรือหยัง ก็เลยบ่ได้นับนะครับ คือสรุปอันใดที่เฮาสิตัดใช้สอยนะครับ ตัดทั้งต้นนะครับ บ่ต้องนับไปนะครับ ภายใน 10 ปีนี่เขามีประเมินออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าคันเฮาตัดแต่งกิ่งก้านได้นะครับ ผม ได้คือเก่า ปลูกผสมผสานกันเนาะครับเนาะ ระหว่างไม้ป่ากับไม้ผล ที่นี่ถัดมานี่เป็นต้น เป็นพวกไม้ คือไม้ขุดล้อมครับ ไม้มุงมังหรือไม้มั่งมีนะครับ อยู่ในโควต้านะครับ อยู่ในโครงการคือกัน โอ้ย เหี่ยวแล้วครับ มื้อนี้สิรดน้ำมันเด้อนี่ เพิ่งมาปลูกใหม่ครับนี่ ปลูกใหม่ประมาณ 2 เดือนที่แล้วนะครับ ก็นับได้นะครับ นับได้ นับเป็นหนึ่งต้นได้นะครับ เพราะว่าในข้างหน้ามันเขาบ่ได้ตัดถิ่มอยู่แล้วครับ ต้นกระบากก็ได้นะครับ กระบากพวกนี้ได้หมดนะครับ บักพร้าวที่มันสิตายก็อย่าไปนับมันเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือต้นนี้คือสิบ่รอดก็บ่ต้องนับนะครับ มันสิเสียของ ครับผม น้ำแห้งๆ ปีนี้ น้ำแล้งน้ำแห้งครับ บ่มีฮอดน้ำใส่สาให้ปลาอยู่ครับ เลยเอาปลาย้ายไปอยู่สาอื่นนะครับ เลยเป็นสาฮ้างครับตอนนี้ ครับ ก็นั่นคือพาพี่น้องย่างเบิ่งต้นไม้นะครับ ที่เข้าร่วมโครงการได้นะครับ ก็เลยได้ผลสรุปมาคือต้นมะพร้าวได้นะครับ ท่านปลูกในที่ที่ว่าต้นไม้ป่ามาเฮาหลายกว่า หรือว่าคืออื่นๆ อีกอย่างหนึ่งคือปลูกแซมนะครับ ปลูกแซมไม้ป่า ให้เป็นการนับได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีเป็นสวนก็รอโครงการแบบพืชสวนเลยนะครับ ครับ ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ได้เข้าการอบรมมาแล้วได้เข้าการสนทนามา ประชุมสนทนามาในมื้อที่ 14 นะครับ ก็มีความคิดว่ามันแตกต่างนะครับ ระหว่างกอไผ่กับต้นพร้าว ผมสิได้กอไผ่นะครับ กอไผ่นี่ให้ออกซิเจนให้หยังหลายกว่า หรือว่าให้ หลายๆอย่างก็บักพร้าวนะครับ แต่บักพร้าวเพิ่นให้มาเป็นอันดับท้ายๆนะครับกอไผ่เพิ่นก็ตัดออกเป็นพืชสวนไปเลยนะครับ เพราะว่าส่วนมากคนที่ปลูกไผ่เป็นสวน แต่บางคนไปนับกอมาเอานับลำมาบ่ได้นะครับกอไผ่แต่ก่อนสรุปคือไม้ไผ่เอาออกเอาบักพร้าวมาแทนกับต้นตาลนะครับ ผม ในการซื้อขายครั้งนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีความเปลี่ยนแปลงอีกอย่างใด หรือแบบใดชนิดใดผมสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมิตรสหายสายเขียวทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับช่องคนกับป่าวสันดาวเทียมนะครับ ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับในเรื่องโครงการขายคาร์บอนเครดิตนะครับ ผมสิถ่ายทำไปจนกว่าได้ซื้อขายนะครับสนับสนุนพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับ ปลูกป่าให้กับแผ่นดิน หรือว่าปลูกป่า คืนป่าให้แผ่นดินนะครับ ผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ